สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบ้านครับ นี่ก็เหลืออีกไม่มากครับ เก็บงานนิดหน่อย อันนี้ก็เก็บงานตรง ก็ฝาท่อระบายน้ำครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ละ อันนี้เยี่ยได้ละ เดี๋ยวพาไปดูตรงแถวๆบนบ้านครับ เดี๋ยวดูในห้องน้ำก่อนนะครับ มัน มันจะเป็นมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยว ไปนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำ อันนี้เป็นที่วางสบู่ นะครับ อันนี้ก็กดเปิด เหลือไฟ หลอดนี้ ยังไม่ใส่ นะครับ เก็บงานครับ ก็เหลือเก็บงานนี่ก็ โอเคแล้ว นี่ก็ที่วางสบู่นี่ก็ยังไม่เก็บงานเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นที่วางสบู่เหมือนกัน วางแชมพู อันนี้เป็นที่วางสบู่ นะครับ อันนี้เปิดออกมาปุ๊บอีกประตูหนึ่งก็จะเป็นในบ้าน ข้างใน เวลาอาบน้ำก็ปิดปุ๊บล็อกเอาไว้ นี่ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น กราฟิก กระจก โอเค แล้วไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน ข้างในนี้ ล็อกไว้ก่อน ต้องปูหญ้าเทียมก่อนนะครับนี่ล็อกไว้ก่อน ยังเข้าไม่ได้ มันก็ไม่มีอะไรครับพื้นๆนะครับ ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยหลอดไฟเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบ เวลามายืนชิวๆครับ ตื่นเช้ามาก็ชิวๆยืนตรงนี้แหละ นี่ครับ ยืนดูวิวนะครับข้างหน้า ทางนี้ก็จะเป็นวิวเหมือนกัน เหลือเก็บพวกไม้อะนะครับ เหลือเก็บพวกไม้กองนั้นครับ แถวๆนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ รอ หญ้าเทียมครับนี่ หญ้าเทียมที่จะมาปูตรงนี้นะครับ รอตัวนี้แหละ ถ้าหญ้าเทียมมาปุ๊บเราก็จะให้ช่างเข้ามาเก็บ เก็บรายละเอียดพวกนี้ครับ แถวๆนี้นะนะครับ ไป อันนี้ก็เป็นการรีวิวบ้านแบบไม่ยาวนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็นี่ก็คือสำนักงานทีมงานสอแสบดากของเรานะครับ ฝากนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ เข้ามาเยอะๆ แล้วก็ตัวไหนที่ เห็นว่ามัน ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ช่องท็อปแท็บพากินพาเที่ยวท็อปแท็บหกล้อไฮโซ แล้วก็ดัมซิ่งสารคามนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ